ว้าย
เขาบอกว่า ทำสีมาแล้วทำสีมาแล้วใช่ผมไม่ว่าทำสีสีดำผมชอบอยู่แล้วอ่า
หายไปไหน
สดเลยนะซื้อมาแล้ว
อ๋อมาแล้วดูหน้าหน่อยใครวะน่ะ อ๋อ
หมวกไม่หลุดแฮะสุดยอด
ที่บางนาไปถามดูได้เลยแสนกว่าสภาพเดิมๆนะเครื่องฟ้า
มีคนให้กำลังใจ นี่คนให้กำลังใจ
เครื่องใหม่เครื่องใหม่ที่จะ
เครื่องนั้นก็ยังไม่ใหม่นะ
เครื่องอะไรนะ
เครื่องของพี่โตลำแดง
ใหม่กว่านะ
น้ำมัน มันจะไหลมาเยอะ
แล้วก็หมื่นไม่ไหว
ลอง search ลอง search เน็ตดูใหม่ๆ
เข้าทำไม
ราคาเท่าไหร่
เข้าอะไร
ส่วนมากของโปรเทค โปรเทคมันมีมันมีมีเงากับมีด้าน แบบด้านก็แบบ คล้ายๆเหล็กหล่อแต่นี่เงามันเป็นเลส
นั่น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 
แต่ยังเหล็กหล่อไฟดีกว่า
อ๋อ
จะบอกให้ไม่ได้อย่างนี้ดิเวลาเดี๋ยวน้ำมันหมดจะได้งานง่ายๆหน่อย
ได้ ลอยมา
เมื่อกี้นึกว่าน้ำมันหมดแล้วตามไม่ติด เหนื่อยแล้ว
ขี่เหมือนจักรยานเลยอ่ะ หมอบหมอบอ่ะ เขายังไม่ค่อยเป็น
มันเร็วไปอ่ะ
แล้วเรื่องแบบนี้มันเครื่องร้อนไหมเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
ไม่ร้อนหรอกน้ำมันผ่าน
อ๋อ มันก็เลยช้า
ระบายความ
ดูน้ำ
เหมือนกันเนาะ
ร้อนด้วยน้ำ
อย่างเดียว เออเวลาเล่นใช่ป่ะเขาจะดูอะไรที่บอกน้ำดูหมาล่า
ให้น้ำออก
ถ้าน้ำไม่ออกทำไง
ก็ดูหมาล่า
น้ำไม่ออกต้องหยุดเล่นต้องเลิกเล่นเลยแล้วก็หาจุดให้เจอให้น้ำออก
อืม
เราจะรู้ยังไงว่าน้ำเข้าไม่เข้า
ฝันน้ำออกก็เมื่อคืน
เอาปากดูด
ฮะ
ปาก
เฮ้ย
เอาจริงนะ
<laughs> เฮ้ย เผลอไม่ได้เลย
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงมาพูดเล่นไม่ใช่พูดเล่นเรื่องจริง ฟังดูด้วย
เฮ้ยเอาปากดูดจริงนะดูดไอ้นั่นแหละตรงทะลุมันอะ
มันตันใช่ไหม
ใช้ดูดเป่าก็ได้เป่าให้มันให้มันทะลุออกไปอ่ะ
อันนี้รู
อันนั้นใช้ปากเป่าดูดก็ได้เป่าก็ได้ให้มันออกให้มันโล่งอ่ะ
เสียบหน้า